แพท ณปภาเคลื่อนไหวแล้วหลังหลุดปากเลิกแฟนตำรวจ นายณภัทรกลางรายการ จากกรณีแพท ณปภาออกมาพูดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลังทางพิธีกรร่วมอย่างปุ้ยพิมลวรรณ บอกว่าหากใครไม่รู้จักตำรวจให้บอกแพท ณปภาได้ ซึ่งเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้ไม่รู้จักแล้วต้องไปติดต่อกันเองตนก็ยังไม่สามารถคุยอะไรกับคุณตำรวจนายณภัทร เขาส่วนตัวก็ไม่อยากโกหกอะไรเพราะเดี๋ยวอะไรจะไม่เป็นเหมือนเดิมกัน ก่อนที่พี่ปุ้ยจะให้ไปดูในอินสตาแกรมว่าลบรูปหรือยังด้านแพทได้เผยว่ายังไม่ลบเขายังไม่ลบ ส่วนของแพทเดี๋ยวรอก่อนพร้อมยืนยันว่าไม่ได้งอนแต่เราคุยกันแล้วก่อนจะเผยอีกว่าถ้าแม่ปุ้ยไม่ถามมา เธอก็จะทำให้เรื่องนี้เงียบไปรอให้เขาตอบของเขาเองแล้วกันนะคะก่อนจะแอบเผยว่าตอนนี้ว่างยาวเลย ว่างแล้วนะใครที่รออยู่ก็ว่างแล้วนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอย่างละเอียดอีกครั้งจะดีที่สุด ล่าสุดทางสาวแพท ณปภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีด้วยการโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นกระแทกใจคนอ่านว่า อาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟนแฮชแท็กหวานเจี๊ยบหรือแฮชแท็กคุณแม่ลูกหนึ่ง